เออมาพร้อมแว่นดำด้วยเนาะ
ใช่ครับถอดไม่ได้นะฮะ
ทำไมนะ
ถอดไม่ได้เพราะวันนี้มากับ Sunglass Hut ครับผม
อ๋อเราก็เลยถอดไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะคะพี่เนท
ใช่ ได้ครับผม
ถ้าใครพร้อมแล้วบอกนะคะ
ค่ะ5 4 3 2 1ค่ะมาร่วมงานวันนี้ค่ะ
อ่าวันนี้
ครับผมวันนี้นะครับผมเนสเซียภพนะครับผมก็มาเป็นตัวแทนของแบรนด์ Sunglass Hut นะครับผมก็มาพร้อมกับแว่นของ Versace ที่เป็นExclusive Collection ที่สามารถซื้อได้ที่ Sunglass Hut ครับผม
วันนี้คือใคร ใครถามอะไรก็คือมีแว่นตลอด
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆแสงมันแยงตาครับผมก็เลยใส่ตลอดใช่
อ่า แล้วต่อ
ฮะไม่
อ่ะนึกว่าเธอจะต่อ
อ๋อไม่ตอบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นมุกเท่าเจเจครับผมใช่
อุ้ย
เอ้ย
แล้วมีจะช้อปปิ้งให้ใครอะไรไหมคะมาเดินแบบเออ CentralChidlom ขนาด
จริงๆต้องบอกว่า CentralChidlom เป็นห้างที่ผมเดินบ่อยมากเพราะว่าเดินเดินกับแม่ด้วยครับผมเพราะว่าเวลาที่เหมือนกับหาซื้ออะไรมันก็ครบครบทุกที่เลยเหมือนกับว่ามีแบรนด์เนมแล้วก็มีเครื่องใช้สำหรับแล้วก็ cosmetic ด้วยก็รู้สึกว่าที่ ครบจบที่เดียวครับผมแต่ว่าตอนนี้ เล็งๆไว้แล้วครับผมว่าจะซื้ออะไรที่ให้เป็นของขวัญคนพิเศษครับผม
เออ
คนพิเศษที่ชื่อว่า
ชื่อพี่ฝนครับ
ตัวย่อตัวย่อหน่อยตัวย่อหน่อย
ไม่ต้องย่อ
<laughs> อ๋อ
ไม่ต้องย่อ
แล้วเนาะ
ตัวย่อตัวย่อต้องย่อใช่ก็เล็งๆไว้อยู่ครับผม
ละพอ มีไหมคะ มีแบบว่าซื้อของให้เจเจไหมคะ
ฮะถามแบบนี้เลยเหรอครับ
เออถามตรงๆนี้แหละ
ตรงๆเลย
จริงๆจริงๆอ่ะมี
เราจะให้อักษรย่อก็ได้จอเจเจเออ
อยู่ อ๋อ เจเจจริงๆมีครับจริงๆต้องบอกว่าน้องอ่ะเขามีคูปองที่ผมเคยให้ไว้แล้วแล้วก็คุยไว้ว่าเดี๋ยวจะ ไปใช้ช่วงปีใหม่นี้แน่นอนครับผมใช่
เอ้าคูปองก็ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังเขายังไม่ใช้เลยครับ
เออจริงเหรอ
ผมก็เลยบอกว่างั้นถ้าจะใช้ต้องเอามาให้เห็นด้วยนะ
เออเป็นคูปองอะไรบ้างอะคะ
ใช่ครับผม จริงๆถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคูปองเงินสดครับผมใช่พาไปกิน food court ได้ครับผม
โอ้โห
<laughs> แซวแซวแซว
เดี๋ยวนะเรามีร้านอาหารเรารู้ป่ะเออ
ใช่ครับก็นี่ไงผมก็ให้คูปองน้องพาน้องไปกินที่อังโลบายย่างแรกถนนเดโชนะครับผมใช่ก็ไปกินที่ร้านแล้วก็ใช้คูปองนั้นแหละครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็เดี๋ยวลองถามน้องแต่ว่าจริงๆผมอ่ะคือจริงๆวันที่31ผมว่ามีงานกับน้องผมก็คุยกันแล้วว่าผมว่ามี
เออ
list ในใจแล้วว่าจะพาน้องไปกินอะไร
เออ
แต่ว่าตอนแรกที่ผมอ่ะส่งไปให้น้องน้องบอกว่าไม่เอาไม่อยากรู้เพราะว่าน้องบอกว่าอยากให้พี่เนทเซอร์ไพรส์ผมก็เลยบอกว่าเอาจริงๆพี่เนทได้บอกเจเจก่อนเพราะว่ากลัวว่าเจเจไม่ไปเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์กว่าใช่แต่ตอนนี้รู้แล้วครับว่าจะพาไปร้านไหน
อ๋อ อ๋อก็แปลว่าได้เขาดาวคู่กันแน่
จริงๆเขาดาวคู่กันไหมก็เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าจริงๆกลัวว่าแบบคือผม research แล้วว่าปีนี้ไม่น่ามีพลุ ใช่ไหมใช่ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบใช้
อ่าอ่าอ่า
spend time ด้วยการเหมือนกับอ่ะพาน้องไปซื้อของตามที่แบบคูปองที่น้องยังมีอยู่แล้วก็พาไปกินข้าว
อันนี้วางแผนแล้วนะอันนี้วางแผนแล้วนะ
ใช่ครับ อันนะครับ อันนี้วางแผนแล้วครับผมใช่เพราะว่าคนเยอะด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะวางแผนแล้วก็จองร้านแต่ว่าเป็นร้านง่ายๆแหละครับผมใช่
โอ้จองร้านเลย
จองร้านเลย
ใช่
รีบเหรอมีตั้งหลายร้าน
รีบครับกลัวกลัวกลัวว่ามันจะเต็มครับผมใช่ครับผม
อ๋ออ่ะแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้นในเมื่อถ้าเป็นร้านแบบเออง่ายๆมันก็ ไม่ต้องจองกันได้นะ
เพราะว่าสถานที่มันน่าจะคนเยอะครับผมใช่แต่ว่าเลือกร้านที่เหมือนกับ
อืม
ธรรมดาแล้วก็รู้สึกว่าน้องชอบกินแล้วก็ตัวผมก็ชอบกินด้วยครับผมใช่
อ๋อก็คือจองคิวคุณเจเจไว้เรียบร้อยแล้ว
จองไว้ครับเพราะจริงๆจริงๆต้องอันนี้ความลับจริงๆผมต้องบอกว่าคือตอนแรกผมจะบินไปอังกฤษเหมือนกับไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับผมก่อนปีใหม่ผมก็คุยแล้วว่าแบบคุยกับพี่ออฟคุยกับเจเจว่าเออเดี๋ยวพี่เนทจะไปนะปีนี้อาจจะไม่อยู่ทีนี้น้องก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเอออย่าเพิ่งไปเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าสมมติถ้ามีงานปีใหม่พอดีก็จะได้อยู่ด้วยกันผมก็เลยโอเคบอกว่างั้นถ้าพี่เนทไม่ไปอังกฤษเขาดาวต้องเขาดาวด้วยกันนะอย่าง
ครับ เออ
เอ้
งี้ใช่ก็มัดมือชก
ย
เออไปอังกฤษเถอะ
อะ ไม่สรุปก็ไม่ได้ไป
อันนี้คือบอกเฉยๆนะบอกทุกคนเฉย
<laughs>
บอกเฉยๆครับใช่ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าโอเคน่าจะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับผมแล้วก็น้องด้วยเพราะว่าเป็นปีแรกที่ผมมีงานเขาน์ดาวน์กับพี่ๆแฟนคลับด้วยใช่ครับผม
อ่ะล่าสุดก็คือ
อ่ะ
เพราะล่าสุดก็คือไปเที่ยวมาด้วย
ใช่ อ๋อใช่ครับไปเที่ยวมาไปนครนายกกับแก๊งเพื่อนครับก็มีพี่แม็กพี่ซีบอสน้องยิมแล้วก็น้องเอสครับแล้วก็เพื่อนๆในแก๊งครับผม
อืม อืมเป็นทริปที่รูปค่อนข้างเยอะแต่แบบเออรูปที่หลายคนโฟกัสอืม
ใช่ เอาจริง
มันยังไงล่ะ
รูปไหนดีกว่าเพราะว่าคือถ้ารูปที่เพื่อนลงอ่ะ
เออ
ที่เพื่อนลงก็คือบอสอะบอสลงเร็วมากก็รูปโปมาก <laughs> จริงรูปโปมากก็แบบบอสลงเร็วมากไม่ถามเลยแต่ก็โอเคครับผมเพราะว่าคือจริงๆก็เป็น moment ที่สนุกมากเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะคิวแน่นมากๆแล้วทีนี้พอเราว่างตรงกัน2วันก็จองคิวแล้วก็ book คิวไปเลยครับผมใช่
หลายคนบอกว่าทำไมถึงไม่ถ่ายแบบให้เห็นไปเต็มๆเลย
ไม่ได้เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวคนไม่ดูพบเธอ
ๆแสดงว่าพบเธอนี่คือ level up ไปอีก
หรอ
ก็ คือด้วยความที่เป็นพีเรียดทุกคนคือมันเหมือนกับว่าคือเรื่องการ ถอดเสื้อมันก็ต้องมีอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้รอดูในพบเธอมากๆเหมือนกันครับผมใช่
แสดงว่าเราก็ต้องเตรียมปั้นหุ่น
เออแล้วตอนนี้ล่ะ
จริงๆปั้นมาตลอดครับตอนนี้ปั้นมาตลอดเพราะว่าคือด้วยความที่เผื่อแบบโปรเจกต์หน้าของ line up ปีนี้เผื่อพี่ออฟแบบสนใจให้ผมไปเล่นเรื่องไหนที่แบบมันอาจจะต้องถอดเสื้อด้วยใช่ครับผม
เดี๋ยวนะคือเรา request ว่าเราจะเล่น
ผมไม่ได้ request แต่เราต้องทำตัวให้เราพร้อมตลอดเวลาใช่แต่จริงๆโฟกัสหลักๆคือพบเธอหมายถึงว่าผมก็เหมือนกับว่าฟิตฟิตหุ่นให้กับพบเธออยู่แล้วตอนนี้เพราะว่าจริงๆด้วยความที่มันก็ต้องมีซีนสำคัญสำคัญในเรื่องที่เหมือนกับมันต้องถอดเสื้ออย่างเช่นมีซีนกีฬาที่เหมือนกับถ่ายทำในพบเธอหรือแม้กระทั่งแบบต้องใช้หุ่นในการเหมือนกับถ่ายทำครับผมก็บิวมาตลอดครับผม
อ๋อ
maintain มันตลอดครับ
อ่ะงั้นขอถามว่าจากภาพนั้นโหวตใครคะ
ครับ โห
เออแบบเพราะเราอาจจะเห็นไม่เต็มเราโหวตไม่ได้พี่เนทเห็นเต็มเต็มโหวตใครคะ
ครับ จริงๆแอบคุยกันด้วยนะครับคุยในกันในกลุ่มว่าโห ทำไม ทำไม คือพี่ๆพระเอกทุกคนปล่อยเนื้อปล่อยตัว คือจริงๆคือค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าด้วยความที่เราอาจจะทำงานกันมาแล้วพอเหมือนกับวันนั้นมันเหมือนกับเป็นวันที่แบบทุกคน relax ใช่แต่ว่าคือเรื่องหุ่นก็ตอนนั้นก็ต้องให้พี่แม็กครับเพราะว่าพี่แม็กเหมือนกับเห็นพี่แม็กอัพโซเชียลหุ่นทุกวันเลยใช่ก็ต้องให้พี่เขาครับผม
เออ คือมองด้วยตาเปล่าก็คือพี่แม็กซ์ร่างทอง
ใช่ครับร่างทองเพราะจริงๆวันนั้นคือที่ถ่ายรูปกันยังไม่มีพี่ซีใช่พี่ซีก็พี่ซีตามมาทีหลังครับผมส่วนน้องเอสก็เหมือนกับว่าน้องเอสก็ยังไม่ลงก็เลยแบบไม่ได้มีรูปในเฟรมนั้นครับผมใช่
ค่ะ อืม
แต่ถ้าพบเธอมาแล้วโหวตใครคะ
อ้าวบทพี่ภพสิครับ
เออ
ก็หวังว่าทุกคนจะโหวตพี่ภพนะครับเฮ้ยแต่ว่าผมต้องยอมคนหนึ่งลาเต้ครับ
เออ
คนนั้นคือสุดๆคนนั้นคือไม่มีใครเอาเขาลงจริงๆครับผม
อืม
ใช่
อ่ะอีกอย่างหนึ่ง แต่งหน้าต้องมีคนหอมแก้มเหรอคะ
วาย
อ๋อเอาจริงๆอันนั้นเซอร์ไพรส์ในตัวผมแล้วก็เซอร์ไพรส์สำหรับพี่ๆทุกคนด้วยหมายถึงว่าพี่ๆช่างแต่งหน้าเพราะว่าเอาจริงๆพี่เคอร์ก็มือไวมากเหมือนกัน มือไวมากเหมือนกัน
คุณเตรียมหรือเปล่า
มือไวมากเหมือนกันแล้วเอาจริงๆไม่ได้เตรียมเพราะว่าจริงๆทุกคนรู้ว่าแบบเจเจเป็นคนที่แบบขี้เขินอยู่แล้วแล้วคือถ้าผมมองตาน้องเขาน้องเขาก็เขินแน่นอนแต่ทีเนี้ยผมแต่งหน้าหลับตาอยู่ผมก็สะดุ้งอะว่าอยู่ๆมาหอมแก้มคือน้องเขาก็เล่นแหละแต่ก็คือด้วยความที่น้องเขาเหมือนกับสนิทกับเรามากขึ้นกล้าเล่นกับเรามากขึ้นก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกับ
เออ เออ เออ
คือน้องก็รู้สึกว่ารู้สึก comfort zone มากขึ้นครับผมใช่ผมก็รู้สึกว่าเออน่าเอ็นดูดีที่แบบน้องกล้าทำกล้าเล่น
เออ
หรือไม่ก็แม้ก็เอออาจจะแบบเพราะว่าเราถ่ายทำพบเธอมาแล้ว
เออ
ด้วยความสนิทหรือความไว้ใจกันก็มากขึ้นครับผม
สรุปว่าคือภาพเป็นรูปจริงไม่ใช่
ตอน
AI
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนครับเป็นเรื่องจริงที่ตัวผมเองก็ที่ถ้าทุกคนเปิดคลิปดูผมก็จะยิ้มมุมปากก็แบบกล้าทำด้วยเหรออย่างเงี้ยเออก็น่ารักดีครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าก็ดีแล้วเหมือนว่าน้องเขากล้าเล่นกับเราหมายถึงคือปกติอะน้องเขาจะเหมือนกับเขินเขินกลัวๆผมไงแต่เหมือนกับกลัวไม่ได้กลัวแบบกลัวเข้าหานะแต่แค่เหมือนกับน้องเขาค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
เออ เกรงว่าแบบพี่เนทจะแบบกลัวไหมจะกล้าไหมอย่างเงี้ยแต่คือหารู้ไหมผมเป็นคนที่แบบ ชอบอยู่แล้ว
ชอบก็คือเราชอบให้เขาทำแบบนี
<laughs> คือชอบมันด้วยความที่คือเหตุผลที่ผมชอบเพราะว่าความสนิทของเราสองคนมันจะได้แบบมากขึ้นครับผมใช่
้
เอาอย่างนี้ถ้าใครจะสนิทกับพี่เนทก็คือต้องทำอย่างนี้เหรอ
อ่าไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่า
อันนี้บอกพี่ฝนอันนี้บอกพี่ฝนเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเช่นแต่ว่าต้องอย่างนั้นพี่แม็กพี่ซีหรือว่ายิมอย่างเงี้ย
ไม่ต้อง อ่า
เออเราก็สนิทกันแบบเล่นกันปกติอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมใช่แต่ส่วนเจเจพอเรามาทำงานคู่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากสนิทมากที่สุดใช่ครับผม
เออ เดี๋ยวนะพี่ซีพี่แม็กยิมก็คือทำอย่างนี้เหรอ
เขาทำแบบนี้ด้วย
ไม่ได้ขนาดนี้แต่เหมือนกับการที่แบบเราตัวติดกันหรือการเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบปกติครับผมสำหรับพี่ๆทั้งสามคน
อ๋อ เออ อ่ะบอกเจเจได้นะคะ
ไอ้นะครับ
บอกเจเจได้
เจเจครับเจเจก็คือก็เก่งมากครับน้องบอกเหมือนกับว่ากล้าที่จะเล่นกับพี่เน็ตมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าน้องเขาก็เหมือนกับปรับตัวกับเรามากขึ้นเหมือนกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าน้องก็ คือเหมือนกับตั้งใจในการทำงานตรงนี้เกี่ยวกับพบเธอมากเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าถ้าพบเธอ on ไปอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนจะเห็นการ ความทุ่มเทของน้องก็ทุกคนเลยครับผมเพราะว่าคือถ้าใครอ่านนิยายจะเข้าใจมากๆว่า กว่าจะจบเรื่องน้องๆน้องตัวเจเจเองแล้วก็ตัวทุกคนต้องผ่านอะไรมามากเหมือนกันครับผมเพราะว่าผมก็ได้แผลมา ใช่แต่ว่าคือด้วยความที่ safety ก็มีนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ตัวผมเองอ่ะเหมือนกับอยากลงทุนลงแรงไปจริงๆเช่นล้มหรือว่าทำอะไรที่แบบจริงจังจริงๆครับผมใช่
แต่ว่าก็คือตอนนี้ plan บอกได้หรือยังคะว่าจะแบบ on ยังไงเมื่อไหร่
จริงๆต้องรอทาง line up ของดูมันดิเลยครับตอนนี้เพราะว่าคือถ้า line up คือแน่นอนว่าประกาศวันแล้วก็ช่อง on แน่นอนครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือได้ข่าวมาว่า line up ก็น่าจะเร็วๆนี้เหมือนกันครับผม
เมื่อไหร่นะ
เพราะว่าตอน
พรุ่งนี้ครับผมยังไงก็เรียนเชิญด้วยนะครับ
เร็วไปนะ
<laughs> เร็วไปเร็วไป
ไม่เพราะว่าตอนแรกเหมือนประกาศมาแล้วว่าจะได้ชมเมื่อไหร่แล้วก็เหมือนเลื่อนออกไปเพราะการถ่ายทำ
ใช่ ใช่การถ่ายทำด้วยครับผมเพราะว่าเรื่องน้ำท่วมหรือเรื่องคิวด้วยครับผมแต่ว่าผมแอบไปดูดวงมา
อุ้ยยังไงคะ
ทุกการเกิดขึ้นมีเหตุและผลครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดดวงไว้ยังไงไปดูเพราะว่าทำไมถึงไปเรียนอยู่
คืออยากดูเพราะว่าอยากอัปเดตดวงของปีที่ปีหน้าครับผมใช่ก็ขอพูดสั้นๆว่าดีแล้วกันครับผม
เออ
ดีแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดเยอะเดี๋ยวดวงเปลี่ยน
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ไม่รู้ครับผมคือจริงๆผมเป็นคนที่แบบถ้ามีเรื่องดีๆผมก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ใช่ก็ถ้าเป็นตามดวงก็ต้องดีแน่นอนครับผมใช่
เออ คือที่ไปดูมาเขาบอกว่าปีหน้าคือดี
ดีครับ
เออ
ดีเลยครับแล้วก็ คือการเลื่อนของภพเธอก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน
อ๋อ แปลว่าคือจังหวะเวลามันจะดีขึ้น
ใช่จังหวะเวลาด้วยครับผมแล้วก็หวังว่าไม่ช้าเกินรอแล้วก็ line up ปีหน้าเหมือนปี 2027ไม่มีพบเธอแน่นอนครับใน line up
2026
2027ไม่ใช่นะพูดว่า2027หมายถึงว่า
ใช่
26ได้ดูแน่นอน
26 ได้ดูแน่นอนครับผม
เออแล้วคู่ดีไหมคะ
ไอ้นะครับ
เขาดูดวงไหม
ไอ้นะครับ
เขาดูดวงคู่ดีไหม
ดีคือเอาจริงๆผมมาดูแล้วเสร็จปุ๊บของผมดีใช่ป่ะแล้วผมก็เลยบอกเจเจว่าเจเจ
เออ
ลองเอา contact พี่ไปดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่าบอกนะว่าพี่ส่ง contact ให้ใช่ครับผมก็เดี๋ยวดูกันว่าจะยังไงแล้วก็จริงๆต้องบอกว่า line up ผมก็แอบเห็นเหมือนกันว่า line up ปีเนี้ยที่จะถึงเนี่ยทุกคนก็รอดูว่าผมกับเจเจจะมีเรื่องต่อไหมจริงๆก็อยากให้ทุกคนช่วยรอลุ้นดูแล้วก็ทุกคนก็ยังสามารถที่จะแบบมาขายได้ทางโซเชียลนะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าคือทางผู้ใหญ่เขาก็เหมือนกับ
เออ
research ตลอดเวลาว่าแบบแบบ จะเหมาะกับเรื่องไหนหรือจะควรมีไหมหรือไม่ควรมีไหมหรือจะไปแจมเรื่องไหนบ้างใดๆก็รู้สึกว่าอยากให้พี่ๆแฟนคลับด้อมเน็ตเจเจนะครับช่วยกันขายนะครับคือช่วยกันขายหน่อยเพราะว่าจริงๆอยาก research มากๆเพราะส่วนตัวผมกับทางทีมหลังบ้านก็ research กันตลอดครับผมว่าเรื่องไหนจะเหมาะหรือจะยังไงกับในอนาคตดีครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันหาแล้วก็เหมือนกับว่าแนะนำกันมาได้ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆถ้ามากกว่าหนึ่งเรื่องก็จะได้แบบเหมือนกับเป็นการเป็น choice ด้วยครับผม
แล้วดวงบอกไหมคะว่าจะมีไหม
ไม่รู้
ไม่สิดวงต้องบอกสิไม่ถามเหรอ
<laughs> คือดวงคือถ้ากว้างๆดวงก็คงบอกว่า มีครับ
อ๋อ
มีหมายถึงว่ามีเรื่องที่ดีๆแน่นอนในชีวิต ใช่ครับผม
เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราแบบคลั่งรักไหม
คลั่งรักไหมเหรอครับผมก็ไปเรื่อยๆสม่ำเสมอแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่รู้จักเจเจมาก็ทำให้ชีวิตเราค่อนข้างที่จะดีขึ้นในแบบเหมือนกับว่าคือพอผมมีเรื่องที่ต้องแก้ไขน้องก็จะเหมือนกับเป็นคนช่วยเหมือนกับช่วยเตือนช่วยสอนหรือแบบอย่างเช่น ซีรีส์พบเธอหรือว่าซีรีส์ในอนาคตถ้ามันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับผมกับน้องก็คุยกันตลอดใช่ว่า อยากทำเรื่องไหนอยากทำต่อไหมหรืออยากไปในทางไหนกันดีใช่ครับผมก็น้องก็ค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้ผมมากๆเหมือนกันอย่างเช่น วันชาริตี้อย่างเงี้ยเป็นเพลงคนสุดท้ายใช่ไหมครับผมน้องก็ให้โอกาสผมเลือกเพลงแล้วก็น้องก็เหมือนกับโอเคแบบยินดีที่จะทำเพลงนี้กับผมเหมือนกันครับผม
อยากคือเลือกเพลงนี้เพราะอะไรคะ
คือจริงๆเพราะความหมายด้วยแล้วก็ผมชอบยุค 90 ด้วยครับผมใช่ครับผมอยากให้พี่ๆทุกคนร้องด้วยกันได้ครับ
ขอบคุณนะ
ได้เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมอะอยากเหมือนกับให้ทุกคนได้แบบเออช่วยกันร้องอย่างเงี้ยผมจะได้ไม่ต้องร้องเราเรียก
ก็ถึงว่าของพี่แล้วเราเลือกเพลงเก่าขนาดนั้นเหรอ
ไม่ส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วครับผมชอบอะไรที่แบบมันย้อนยุคใช่ครับผม
เออไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษเนาะ
อ่า
จริงๆคือถ้าทุกคนได้ไป Charity ปีก่อนผมก็เลือกเพลง คนของเธอใช่ครับผม <laughs> อาจจะร้องให้พี่ฝนก็ได้ เออ
ไม่ทันแล้วพี่เน็ต
เอาไม่ทันแล้วเหรอครับผม
อ่ะรอดูพบเธอนะคะปีหน้าค่ะโอเคค่ะ
ใช่ขอบคุณมากครับยังไงก็ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกคนด้วย
จบเลยจบเลยไม่ได้อยากแบบว่า
อ๋อเหรอ
ไม่ได้อยากฟังเพลงคนสุดท้ายตอนนี้ ค่ะขอบคุณค่ะพี่เนท
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับผม
ไอ้โลกเสิร์ชนะ